ทางด้านคณะรัฐมนตรีนะคะ อนุมัติแผนปฏิบัติการการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองฉบับที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งตอนนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแผนปฏิบัติ การขับเคลื่อนวาระแห่งชาติแล้วนะคะ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระยะเวลา ห้า ปี ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เสนอ
ครับ
ซึ่งโดยแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองฉบับที่ สอง นี้ค่ะ คุณผู้ฟัง ให้ความสำคัญกับการป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิด โดยใช้เครื่องมือและกลไกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี กฎหมาย กฎระเบียบ แล้วก็มาตรการจูงใจ แล้วก็มีถึงการบังคับใช้กฎหมายที่ครอบคลุมทั้งพื้นที่เมือง
ครับ
พื้นที่ป่า พื้นที่เกษตรกรรม แล้วก็การจัดการมลพิษข้ามแดนด้วย โดยมีการบูรณาการของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ก็เพื่ออยากจะให้คุณภาพอากาศของประเทศไทยนั้นดีขึ้นค่ะ ป้องกันสุขภาพของประชาชนด้วย ลดค่าเฉลี่ยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็ลดพื้นที่เผาไหม้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ